ถ้าคุณกำลังตามหาอุปกรณ์ gaming gear เจ๋งๆ Chalarm Shop จอยดี จอยแท้ จอยคุณภาพ จอย game ที่ gamer ชั้นนำของประเทศเลือกใช้ ติดต่อได้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมสวัสดีครับ ก็กลับมากับผม ohbigz นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่หกนะครับผมก็กะว่าจะอัดทำ guild war นะครับผมเพราะว่า guild war เนี่ยผมสุ่มเจอ guild Stalker พอดีครับผมแต่ตอนนี้ก็เวลาเช้านะครับเขาจะตัด war กันแล้ว ตอนนี้ผมก็เลยต้องรีบมาตีนะครับผมโอเค ตอนนี้เราก็ยังไม่ชนะนะฮะเราก็ต้องเลือกตีบ้านที่สีเหลืองๆครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละบ้านก่อนนะครับผมว่า <coughs> เราจะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง โอเค ดูจากทรงแล้วนะฮะ เข้าก่อนเลยบ้านนี้ ถ้ามี อีฟิต ก็ต้องนี่ครับผมชุดนี้เลย ทีมของเขาไม่มีตัวเกาะแตกนะฮะ เพราะงั้นเอาพัดลมไปแทงได้นะครับผมมีบีดไฟแทงได้ ส่วนทีมล่าง ส่วนทีมล่างมีอาร์คลมมีอีฟิตน้ำ มันน่าหนักใจตรงอีฟิตน้ำเนี่ยแหละฮะ เพราะแม่งตายยากตายเย็นนัก แม่งมีเกาะกันตายหนึ่ง turn นะฮะ เพราะงั้นผมก็จะใช้ combo นี้ครับผม ก็ต้องลุ้นนะ อย่าให้อีฟิตน้ำมันเบิ้ลเด็ดขาดเลยนะ ถ้ามันเบิ้ลนี่รู้เรื่องเลย สู่สวรรคาลัยแน่นอนครับผม จริงๆมันก็เสี่ยงนะฮะ มันต้องลุ้นหลายอย่างเลย ถ้าใช้ไอทีมสองนี่มันต้องลุ้นหลายอย่างเลยนะ ต้องลุ้นให้มังกรรี skill ไม่ติด ต้องลุ้นให้สลัดน้ำเกาะแตกให้ติดด้วย เอาวะ ชีวิตคือการเสี่ยงครับผม ไม่เสี่ยงก็ไม่มันใช่ไหมฮะ <coughs> กดอัดยังวะเนี่ย โอเค ทีมแรกไม่น่ามีปัญหานะฮะ ถ้าจะมีปัญหาก็อีทีมสองนี่แหละ โอเค เทอร์นี้อีฟิตน่าจะจบ โอเค เป็นไปตามแผนนะฮะ ไอ้นี้ยังไม่หลุดฟอร์มครับผม แต่ทีมสองเนี่ยเดี๋ยวรู้เลย โอเค เดี๋ยวบีดมองก็จะตีแต่พัดนะฮะ ไม่มีปัญหาแล้วแหละ เอ้ย อย่าฮิวเสียเวลา มา รีบเก็บอีบีดมองแล้วนะฮะ <coughs> เกาะแตก นั่นแหละสวยงาม อย่าฮิวสิ เอาหูมึง อี เอ็กซ์ อีก เอาหูฮิวกันเป็นทีมนะฮะ ตาย เดี๋ยวก่อน ต่อไปก็ turn อีฟิตได้ turn นะฮะ โอเค นั่นแหละ เอ้ย มึงยังจะต่อชีวิตได้อีกใช่ไหมฮะ อืม โอเค เรียบร้อยนะฮะ ทีมหนึ่งก็จบไปนะครับผม นี่แหละฮะ ปัญหามันอยู่ที่ทีมนี้นี่แหละครับผม โอเค ทีมเขาช้ากว่าเรานะฮะ ช้ากว่าเราทุกตัว เพราะงั้น เพราะงั้นอาจจะไม่ต้อง buff นะฮะ อาจจะไม่ต้องล้าง buff นี่ โอ้โห แม่งไม่มีใคร stun เลยนะฮะ polar ลมผมใส่ rune stun นะครับผม แต่ไม่มีใคร stun เลย ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวก่อน เอ่อ ลดเกรดอีหมาไปก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย ชิปหายแล้ว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย รอดตัวไปนะครับผม โอ้ ดีนะ อีฟิตมันไม่ อี เอ็กซ์ แล้วก็แถมไอ <coughs> หมาเก็บหมาได้เร็ว เอ้า อีบ้านเมื่อกี้ไม่ไม่บวกสักบวกเลยเหรอวะ มีหน้าล่ะเขาไม่ตีกันผมนึกว่ามันบวกหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยบ้านบวกสองกันบ้างนะครับผม <coughs> เหลือสองหลังนะที่เป็นสีเหลือง เราจะเข้าบ้านไหนดี อืม บ้านนี้ก็มีปัญหาปะวะ แม่งออราเคิลทั้งสองตัวนะ ตัวเดียวก็หนักใจแล้ว นี่มึงมา double เลย แล้วดูเหลือแต่ละบ้าน บ้านที่เหลือเนี่ย เฮ้ย มีบ้านสองแดงด้วย จะเข้าดี ไม่เข้าดี โอ้โห มอนแม่ง มอนแม่งดิบเถื่อนมากครับผม เปิด scroll อีท่าไหนวะเนี่ย เดี๋ยวลุยบ้านบวกสองกันนะครับ บ้านบวกสามเราเก็บไว้บวกบ้านสุดท้ายแล้วกันนะฮะ บวกสองจะชนะหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะฮะ บ้านไหนดี สองบ้านนี้ไหนน่าเข้ากัน อีบ้านฟีนิกซ์น่าจะโอเคกว่านะฮะ อืม ทีมบนก็เหมือนเดิมครับผม คือต้องลุ้นนะ ลุ้นไม่ให้ อี เอ็กซ์ ไอ้ ลุ้นไม่ให้ อีฟิต มันติด อี เอ็กซ์ กับลุ้นให้รี skill ไอ้ skill คืนชีพของไอ้ฟีนิกซ์อะให้ได้นะครับผม ส่วนทีมล่าง ออราเคิล สองตัว double โอริโอ ออราเคิลนะฮะ เดี๋ยวก่อน อืม ออลมมันจะ ออลมมันจะ ออลมมันจะวางระเบิด ส่วนอีออน้ำมันก็จะลบ buff เพราะฉะนั้นเราจะกันระเบิดของมันไม่ได้ ค่อนข้างเป็น combo ที่ลงตัวนะฮะ เดี๋ยวก่อน มันต้องมีวิธีแก้สิ ถ้าเอาตัวเลือดเยอะๆไปแทงระเบิดจะได้ป่าวะ เดี๋ยวนะ ธาตุลมก็ตีธาตุน้ำ เพราะงั้นอีฟิตก็ห้ามเอาลงนะฮะ เอ่อ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำไม่น่าได้ว่ะ แต่ทีมเขามี damage ตัวเดียวคือออลมนะฮะ อืม หาธาตุไฟอีกตัวน่าจะโอเคครับ เสี่ยวอีพัทตายมากเลยอะ ถ้าพัทตายนี่งานงอกเลยนะ ฟีนิกซ์ rune มันยังไม่พร้อมครับผม เลเวลสามสิบไปเลย <coughs> จะเอาวาไคลี่ไปยิงแม่งก็ เออ จริงๆมันเอาวาไคลี่ไปยิงได้นี่หว่า อืม แต่วาไคลี่แม่งจะตาย <laughs> แม่งจะตายก่อนที่จะได้ยิงเนี้ยไออออลมแม่งจุดระเบิดขึ้นหัวแน่นอน ไงดี จะเอาบีดไฟไปหรือว่าแวมไฟดี ทีมเขาไม่มี เอ้ย มีตัวฮิว อือหือ อือหือ โอเค เข้าไปลุ้นกันนะฮะ ตีบ้านง่ายๆมันก็ไม่สนุกสิ เราต้องอย่างเงี้ยนะฮะ <coughs> หนักใจทุกครั้งนะ เวลาเจอฟิดน้ำเนี่ย ไม่รู้ว่าทุกคนแบบเล่นเล่นจัดการมันอีท่าไหนบ้างนะ แต่ถ้าเจอฟิดน้ำเนี่ย ผมก็ต้องใช้ combo ประมาณนี้นะฮะ หรือว่าอีก combo หนึ่งก็คืออีฟิดน้ำกับอีฟิดไฟนะครับผม อันนี้ก็ต้องลุ้นเหมือนกัน คือให้อีฟิดไฟเนี่ยมันยิงอีฟิดน้ำให้ก่อนนะ ให้ติดไอที่บล็อก passive นะฮะ แล้วค่อยใช้อีฟิดน้ำยิงซ้ำ ไม่ว่าจะทางไหนก็ต้องลุ้นนะฮะ นั่นแหละติดเกาะแตกสามตัวนะฮะ เดี๋ยวก่อน อีฟินิกมันจะรัด turn ป่าวะ เอาเถอะรัดไม่รัดกูก็ต้องยิงมึงอยู่ดีแหละ ยิงตัวไหนดิ ยิงพีไฟแล้วกัน โอเค เบา อีฟินิกตาย ลุ้นไม่ให้อีฟิตมันติด อี เอ็กซ์ กับลุ้นให้รี skill ไอ skill คืนชีพของไอฟินิกอะให้ได้นะครับผม โอ้ยอีฟินิกปืนชิบหายแล้ว
โอ้ยฟีนิกซ์ฟื้น ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ย สามทีติดห้องไต โอ้ยเมื่อกี้ใครตายไปวะ polar โอ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ดีนะไม่ขี้ครับผมยังมียังมีเก็บมังกรไว้ใช้ได้อยู่นะฮะมังกรไว้ใช้ได้อยู่นะฮะ ไอ้เหี้ยมพัดเลดร้อยนะฮะ พัดเลดร้อยติดมึนโอ้ยดีนะยังไม่ติดไอ้นี้ด้วย ผมนี่ยืนขึ้นเลย ดีนะไม่ติดระเบิดนะครับผม และนี่ออลมสายอะไรเนี่ยสายแท้งเหรอเนี่ย เดี๋ยวอีฟิตมันจะโดดครับผมมีความรู้สึกได้ มันใกล้ได้ turn ของมันอีกทีแล้วล่ะ อย่าอีออราเคิลอย่าเพิ่งฮิวอย่าเพิ่งฮิว โอ้ยมึงนี่ก็ออกเหลือเกิน อี เอ็กซ์ มึงเนี่ยฮะ ยังไงมันยังไงฮะ เดี๋ยวก่อนเอ้ยเราไปปลุกออราเคิลลืมนะฮะหัวเริ่มร้อนนะฮะสติเริ่มไม่มีโอ้ย ชีพ หายแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้ย ไอ้ห่าลาก โอ้โห อีฟิตเดี๋ยวก่อนกูต้องหยุดเกมเลยเนี่ย อีฟิตมันเป็นอะไรเนี่ยโอ้โห อี เอ็กซ์ รัวๆนะฮะถ้าไปดูย้อนหลังเมื่อกี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะทีมพวกมึงนี่ เอาเอานิ้วโป้งมาเลย แม่งเอ้ย โหดสัสโอ้ยเสียพัดลมไปด้วยแล้วจะไปลุยกับทีมต่อไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนทีนี้ทำใจไม่ถูกเลย เอาเหอะยังไงก็ต้องแพ้นะฮะ เราเก็บ save ตัวไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โห ลุง อี เอ็กซ์ แม่งเล่นกูอีกแล้วบ้าชิป แพ้ไปหนึ่งนะฮะ แต่ก็ทำให้นี่นะครับผม ผู้เล่น วี ไอ พี นะฮะทำให้กิวชนะนะครับผม จากแมตช์เมื่อกี้นะฮะ ถึงจะแพ้ไปหนึ่งตาก็ตามนะฮะ อุดมการณ์เรายังไม่เสื่อมคลายนะครับผม ยังไงเราก็จะมา แต่แม่งไม่มีพัดลมไอ้ห่าได้ โอ้โห นี่มันที่หนึ่งของเซิร์ฟด้วยนะฮะ ดูครับผม ดาวม่วงครับผม arena อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะฮะ แล้วกูจะเอาอะไรไปสู้เลยเนี่ยฮะ เดี๋ยวก่อนเข้าเข้าไปเซิร์ฟเซิร์ฟเยิบเยิบดูก่อนนะฮะเผื่อ ตัวไม่ครบครับผม ถ้าตัวครบนี้มันก็พอจะถูไถสู้ไม่ได้อยู่นะฮะ ตอนนี้แม่งขาด polar ลมครับผม แล้วที่สำคัญขาดพัดลมครับผม ฮาตารินะฮะ ถ้าไม่มีเขานี่ไม่รู้จะเอาตัวไหนไปแทงธาตุไฟเลยนะฮะ ไม่น่ารอดหรอเพื่อน เดี๋ยวขอขอดูบ้านอื่นก่อนนะฮะ ว่าตอนนี้ทีมแม่งไม่มีตัวนะฮะ ไม่มีตัวไว้แทงนะ อย่าว่าแต่บ้านแรกเลยเอาจริงๆนะ อีบ้านนี้แม่งก็เข้าไม่ได้แล้วเพราะไม่มีพัดลมกับ polar ไฟนะฮะ สติงสติไปหมดแล้วนะฮะ สติงนะ โอ้ย อี เอ็กซ์ ไอ้ห่าเอ้ย ทีมกูไม่เห็นได้ อี เอ็กซ์ บ้างเลยวะ ใส่ทุกตัว แม่งไม่เคยออกเลย ตีได้เธอละตานะ อี เอ็กซ์ ผมเนี่ย เดี๋ยวก่อน สติอืม โอ้ยปัญหาแม่งก็อยู่ที่เทิร์นตัวไอไอทีมสองอยู่ดีอ่ะแม่งมีอีฟิตอ่ะพี่จะทำไงอีฟิตดีเนี่ย ถ้ามันใส่รูนวิวนี่จบเลยนะ ไม่มีตัวลบ buff เอามั่วๆก่อนทีมแรกเรามาจัดทีมสองกันก่อนนะฮะ เนี่ยนี่คืออีกทีมหนึ่งนะฮะที่เอาไว้จะกำจัดฟิตน้ำนะครับผม แต่ตอนนี้ไม่มี polar ลมแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนเอาอะไรไปลุยกับมันดี เริ่มมาให้อีนู buff ใช่ไหม ไม่ได้ ถ้าอีฟิตเขาใส่รูนวิวนี่คือเราชิบหายวายป่วงเลยนะฮะ เอ่ม ไม่ได้ว่ะมันเสี่ยงไปผมไม่อยากเสียแต้มโง่ๆไปนะฮะ จะเอาวาลมไปยิงแม่งก็มีอีอีบูสะอีนกแก้วไฟอีกนะฮะ มีอะไรได้คุ้นคิดแต่เช้าเลยนะฮะ <coughs> ไอทีมแรกไม่มีปัญหาอยู่แล้วฮะ ชิวๆเลย แต่ไอทีมสองเนี่ยแหละ จะเอาอะไรไปสู้ มันมีตัวลบ buff นะ เอาพีทไฟไปแม่งก็ลบชิบหายหมด จะเอาทีมป่วนไปแม่งก็ ยังไงก็ต้องมีกรไฟครับผมเพื่อไปรี skill ชุบของอีอาร์คลมนะฮะ แต่ที่น่าหนักใจคืออีอีฟิตเนี่ยนะฮะ แม่งตัวปัญหาเลย อืม ยังไงดี ไม่ได้วะ ไม่ได้วะ เอาไปอีท่าไหนแม่งก็ตายนะฮะ โอเค โอเค ยังไงก็ไม่น่ารอดนะฮะ เสียดายนะครับผม ไอ้พัดลมมันตายไป งั้นผม ยังไงกิวก็ชนะแล้วใช่ไหมฮะ ผมขอบ้านที่น่าจะใช้วาลมยิงได้นะ เพราะตอนนี้ไม่มีอะไหล่มอนไว้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill ไอตัวนี้กันก่อนนะครับผม Attack all enemy attack bar เอ่มไอนี่ใช่ไหม อีนี่ใช่ไหม โอเค ทีมสองใช้วาลมยิงได้นะครับผม ส่วนทีมแรกเนี่ย อีหืมฟิตน้ำอีกแล้ว เกลียดมึงจริงๆนะให้ตายเหอะ ลองดู ไม่ลองก็ไม่รู้นะฮะ จังหวะนี้ <coughs> หุยแล้วไม่มีตัวฮิวแบบชั้นยอดด้วยดิ รอดเปล่าวะ ฟิตน้ำต้องเจอฟิตน้ำดิวะ ฮะ จริงๆ ถ้ามีพัดลมเนี่ยผมชนะได้นะ ชนะสบายๆเลยทีมแรกน่าจะนะฮะ พีทไฟอีนกแก้วแม่งก็ลบ buff อีก ถ้าเอาออราเคิลไปก็ติดอี buff ปีก อือหือ โอเค งั้นลองมาดูบ้านนี้กันบ้างนะครับผม ตอนนี้เราเข้าด่าแล้วนะฮะ โอเคสำหรับทีมแรกนะครับผม ก็มีอีบอลน้ำครับ บอลน้ำอีกแล้วนะฮะ ถ้าใช้ทีมนี้เราก็จะได้ออกตัวก่อนนะครับผม แต่ปัญหามันคืออีบอลน้ำเนี่ยมันลบ มันลบไอ้นี้ได้ครับผม มันลบอะไรนะ มันลบเกาะได้ แต่ก็ต้องเสี่ยงเอานะฮะ มีวาลมครับผม ชีวิตคือการเสี่ยงนะฮะ เดี๋ยวก่อนถ้าวาลมไปยิงเนี่ย ถ้ามันยิงต้องยิงเดดไนท์ ต้องยิงบอลน้ำ เอาเถอะ กำหนดไม่ได้แล้ว มากำหนดอะไรเนี่ยฮะ <laughs> ส่วนทีมสองฟีนิกซ์ครับผม อย่างแรกคือต้องเอามังกรไฟไปรีมันนะฮะ แล้วอย่างที่สองคือ คืออีกิฟฟอนเนี่ย มันจะ อืม อีกิฟฟอนเนี่ย มันจะ buff ก่อนทำให้ทีมเขาเนี่ยได้ออกตัวนะฮะ เพราะงั้นเราต้องมีตัว เดี๋ยวก่อน ถ้าบีดน้ำมึนนี่จบเลยนะเนี่ย เกมจบเลย แล้วฟีนิกซ์มันก็จะตีตัวอะไรแล้วเนี่ย ไม่มีตัวไปแทงฟีนิกซ์ ทีม speed ทีม speed ไม่ได้ซะด้วยดิ อือหือ คือตัวแทงธาตุลมของทีมผมเนี่ยมันมีสองตัวนะฮะ คือพัดลมกับ polar ลมครับผม ก็คือมันตายไปแล้วทั้งคู่ไงฮะ มันก็เลยไม่มีแทงครับผม ตอนนี้มีแต่ตัว damage กับตัว sup นะฮะ เดี๋ยวเอาวาลมไปแทงแม่งเลย เดี๋ยวก่อน ถ้าใช้หัวลมลีดล่ะ ลีดก็ต้องใช้พีชไฟอยู่ดี โอ้โหเจ็บปวดว่ะ ทำไงดี มีตัวไหนที่จะทน damage ไอ้ฟีนิกซ์ได้มั่ง คำตอบคือไม่มีนะฮะ คือผมกลัวอย่างเดียวคือเปิดมาปุ๊บแล้วอีฟิตมันโดดแล้วมันโหม่งนะฮะ โหม่งแล้วมือนี้จบเลยนะฮะ ฟีนิกซ์แม่งบูมบูมบูมแป๊บเดียวหายฮะ ผมมั่นใจเลย อืม น่าคิดว่ะ ไม่ว่าจะเอาตัวไหนลงไปก็โดนฟีนิกซ์แม่ง bomb ตายหมดนะฮะ ค่อนข้างชัวร์เลย อือหือ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ถ้าเราเอาแท้งไปทั้งหมดเนี่ยจะรอดป่าวะ มังกรไฟใช่ไหม แล้วก็ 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 แล้วก็บีดไฟ ทีมนี้อาจจะทนตีนมันได้ว่ะ คือถ้าพ้น turn แรกไปเนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามี มีสิทธิ์ชนะนะฮะ ถ้าพ้น turn แรกไปได้เนี่ย ลองดูครับผม ชีวิตคือการเสี่ยงนะครับผม แล้วนี่เป็นทีมแบบบวกสามด้วย <coughs> มาตามแผนนะครับผมทีมเราได้ออกตัวก่อนนะครับผมเพราะไอ้รี speed ของออลมนะฮะอย่าลบ buff นั่นแหละเยี่ยม โอเค มา Triple Crush เอ้ยทำไมมันเข้าวะ อีฮานเดี๋ยวก่อน โอเค ตายซะ บูมติดมือด้วยเออนั่นแหละ ขอร้องละขอให้ยิงเข้าเดนไนลมสักดอกหนึ่งบอลน้ำอีกดอกอ่ะตัวไหนก็ได้ยิงยิงเถอะ โอเคครับผมอีกดอกหนึ่งนั่นแหละ นั่นแหละโอ้โหสวยงามครับผมเอ่อ ตีตัวอะไรต่อดี เอ่อฮะ อีเดสมันคงไม่ได้ใส่ อี เอ็กซ์ นะฮะเฮ้ยชิปหายแล้วเอาตัวนี้ก่อนฮะแล้วก็อีเดสเดี๋ยวแม่งชุบขึ้นมาอีกโอเคครับผม ทีมแรกสวยงามครับผมเป็นไปตามที่คาดนะฮะเฮ้ยอย่าพึ่งอย่ามง เฮ้ย เฮ้ยอืม มังกรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้ยังอยู่ในต้องให้มังกรรี skill เออ steal ต้องให้มังกรรี skill ให้ติดนะฮะเราจะชนะครับผมมากดคูณหนึ่งเลยลุ้นนะฮะมันต้องออกให้ reset cooldown ครับผมมาหนึ่งสองสามลุย ฮึบดูฟินิกไว้นะฮะดูฟินิกไว้นะฮะโอ้โหเรียบร้อยครับผม จบแล้วฮะเกมนี้น่าจะจบแล้วนะฮะแล้วก็ติด นี่ครับผมถึงมังกรไฟจะตายไปตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วนะฮะเพราะตอนนี้ฟีนิกซ์มัน reset cooldown ไปเรียบร้อยแล้ว อืม โอเค bye bye ฟีนิกซ์ โอเค ตอนนี้ก็ มังกรไฟเราพ้นตัวแล้วนะฮะถือว่ามันได้ทำหน้าที่ของมันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เก็บกิฟฟอนครับผมเพราะมันเร่งเกตนะฮะมันเร่งเกตนะฮะเฮ้ย มึงนี่ก็ทำตัวให้มันมีปัญหาได้นะ ไม่เป็นไรครับชนะแล้ว <coughs> ไอ้นี่ประมาทเว้ยไม่ฮิวด้วยเดี๋ยวก่อน มึน ไม่มึนอีก อืม มึน นั่นแหละโอ้โหไอ้ top form จริงๆนะครับผมพอสองบีดนี่มันคู่หูดูโอบอยแบนด์นี่หว่า หมัดสุดท้ายขอกดคูณหนึ่งเลยแล้วกันคลิปแรกนะฮะหมัดสุดท้ายป้าบเขาให้ป้าบเขาให้ป้าบเขาให้ สวยงามครับผม สุดยอดฮะ เรียบร้อยนะครับบ้านบวกสามครับผมโอ้โหจบไปอย่างสวยงามนะคลิปแรกจริงๆก็ไม่สวยหรอกแม่งเสมอไปบ้านนึงนะครับผม โอเค แม่งเอ้ยเสมอไปบ้านหนึ่งหยาบคายจริงๆ อี เอ็กซ์ นะครับผมถ้าไปดูคลิปย้อนหลังนี่ผมต้องเจ็บใจมากแน่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิป Guild War คลิปแรกครับผมก็เรียกได้ว่าจุกนำโชคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็ว่าจะไปตัดแล้วยังไงก็ขอให้สนุกที่ได้รับชมกันนะครับผมก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะฮะผมก็จะทำออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวก่อน อี ดี แท็ก มึงส่งอะไรเข้ามาเนี่ยเทสโก้โลตัสบ้าบอคอแตกโอเค แม่จะจบคลิปแล้วอีดีแดกมึงส่งโลตัสอันมันทำอะไรเนี่ย โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องลากันไปก่อนนะฮะ ก็ฝากติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วย ก็จะทำคลิปดีๆ สนุกๆ ออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม ยังไงก็ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ subscribe channel ของผมด้วยแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ